กลับมาในช่วงปกติเป็นช่วงที่สองของรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดเช้าวันนี้นะครับก็ตามที่ท่านผู้ชมหลายท่านได้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับหุ้นของบริษัท Right Channeling จำกัดมหาชน หรือว่า RT นะครับเอาเป็นว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยนะฮะที่สอบถามเข้ามาเนื่องจากว่าราคาหุ้นเอง ปรับลงมาค่อนข้างจะลึกทีเดียวกอบกับผลประกอบการนะฮะช่วงไตรมาสหนึ่งเองอาจจะดูมีการชะลอตัวลง แต่ไตรมาสสองนี้จะถือเป็นอีกหนึ่ง Highlight สำคัญและก็แน่นอนที่สุดช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไรวันนี้เราเราถือโอกาสนะครับเทียบเชิญทางผู้บริหาร คือคุณสุรศักดิ์สีเขียวกรรมการผู้จัดการของ RT นะครับวันนี้ก็มานั่งอยู่ในรายการของเรานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณสุรศักดิ์นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
กับอีกหนึ่งท่านคือคุณฐิติพัฒน์ทวีสินนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่าย Corporate Finance Solution and REIT ของทาง เค ที บี เอส ที นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวการสนทนาวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูในเรื่องของทิศทางแนวโน้มธุรกิจนะฮะของ RT กันก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปสอบถามทางคุณฐิติพัฒน์ถึงแผนการออกหุ้นกู้
ครับ
ซึ่งการออกหุ้นกู้ตรงนี้เองจริงๆก็ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีสำหรับผู้ลงทุน อันนี้ขายรายย่อยด้วยไหมครับถามเบื้องต้น
ขายเฉพาะผู้ลงทุนสถาบันแล้วก็ผู้ลงทุนรายใหญ่ครับ
อ๋อรายย่อยยังไม่ถึงนะ
รายรายใหญ่รายย่อยยังไม่ถึงครับ
อ่ะเอาเป็นว่า High Net Worth ก็มีโอกาสที่จะมาซื้อหุ้นกู้ของบริษัทที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแรง เอาละครับมาที่พี่สุรศักดิ์ก่อน เราจะประชุมบอร์ด
ครับ
เรื่องงบไตรมาสสองประมาณช่วงไหน
วันที่สิบห้าครับ
สิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประชุมเช้าบ่ายเย็นยังไงไหมฮะ
น่าช่วงบ่ายครับ
ช่วงบ่ายก็อาจจะแจ้งได้ในคืนนั้นเลย
ใช่ครับ
โอเค อันนี้คืองบไตรมาสสองนะประชุม สิบห้า สิงหาคม เอาละครับ งบยังไม่ออกเราพูดอะไรมากไม่ค่อยได้ มองไปถึงครึ่งหลังของปีนี้ทิศทางธุรกิจของ
ครับ
RT เป็นอย่างไร มันจะฟื้นตัวดีขึ้นไหมจากช่วงที่ผ่านมา
ครึ่งหลังของปี หกห้า เนี่ยนะครับ เราก็จะเร่งดำเนินงานส่งมอบงานที่เรารับ backlog อยู่ในมือมา ซึ่ง backlog เราเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ครับ
อือฮึ
ที่เราหาเพิ่มขึ้นจาก quarter หนึ่งของปีนี้นะครับ ก็คือ quarter หนึ่งเนี่ยเราได้มา สี่พัน
อือฮึ
อืม
พอมาถึงปัจจุบันเราได้ เจ็ดพันสองร้อยนะครับ
ครับ
ครับ
เราก็จะเร่งดำเนินงานก่อสร้างส่งมอบให้ลูกค้าตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็จะเร่งในการควบคุมต้นทุนเพื่อให้ผลประกอบการมันเป็นไปตามที่กำหนดไว้นะครับ
อืม
อือฮึ
ครับ
ครับ ในในปลายปีนี้นะครับ แล้วก็
ครับ
อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเข้าร่วมประมูลงานนะครับ
อืม
เพื่อจะได้ backlog เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
เพื่อสร้างความเจริญเติบโตในอนาคตครับ
โอเคคือขณะนี้เนี่ยเราก็เข้าสู่เอ่อก็เกือบเกือบกลางเดือนสิงหาคมเนาะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอไปถึงเดือนหน้าปิดปีงบประมาณ
ครับครับ ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยปีงบประมาณมีผลกับการทำธุรกิจของเราไหมคือมันจะเป็นมีการต้องเร่งคลอดโครงการหรืออะไรต่างๆในลักษณะนั้นไหมครับ
ปีงบประมาณก็ ในส่วนของภาครัฐนะฮะ
อ่าภาครัฐก่อน
ในส่วนของภาครัฐเนี่ย ถ้าเราเข้างบประมาณปีใหม่เนี่ยก็จะมีโครงการใหม่ๆที่จะออกมานะให้เริ่มการประมูลกันนะฮะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการขนาดเล็กที่เป็นงาน slope protection ซึ่งเป็นงานถนัดของเราที่ที่เป็นงานรอบเร็วซึ่งทุกปีก็จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย ล้าน
อืม
หรือโครงการพื้นฐานขนาดใหญ่ซึ่งก็จะออกมาในช่วงปลายปีนี้นะครับ
อืม ครับ
ครับ
แต่แบบช่วงท้ายปีงบประมาณไม่ใช่แบบว่าภาครัฐจะต้องเร่งคลอดโครงการนั้นโครงการนี้ออกมาแล้วก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้ backlog เรา
ใช่ใช่ใช่
ปรับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ก็ปกติก็จะเป็นรอบก็จะเป็นอย่างนั้นเมื่อหน่วยงานของรัฐมี
อืม
ได้รับการอนุมัติงบประมาณมาก็จะมีการประมูลงานในช่วงนี้ครับ
ครับ โอเค อ่ะเอาทีนี้ในเรื่องของความสามารถในการ แปลง backlog มาเป็นรายได้บ้าง
ครับ
ครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอะไรยังไงไทม์ไลน์เป็นอย่างไรเมื่อไหร่
ใน ในการ จาก backlog ที่เราทำนะครับ
อ่า
ที่เราได้มานะครับก็เราก็จะเร่ง
ครับ
ดำเนินงานเพื่อจะรับรู้รายได้ซึ่งก็จะเร่งเพราะปกติงานก่อสร้างก็จะมีระยะเวลากำหนดไว้อยู่แล้วนะครับก็เราก็จะเริ่มดำเนินงานตามตามการรับรู้รายได้ซึ่ง backlog ที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะรับรู้รายได้ประมาณ สามถึงห้า ปีในโครงการขนาดใหญ่เช่นงานก่อสร้าง
อืม
อือฮึ
อุโมงค์รถไฟ
อืม
นะฮะ
ครับ
ใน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 ที่เราเซ็นสัญญามาไม่ว่าจะเป็นเด่นชัยเชียงรายหรือว่างานเก่าที่ค้างอยู่ที่มาบกระเบาซึ่งจะต้องปิดภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็งานใหม่ซึ่งเป็นงานอุโมงค์ในกทมนะครับซึ่งเป็นงาน อุโมงค์ ระบายน้ำของกทมที่คลองทวีวัฒนา
ครับ
แล้วก็งานอุโมงค์ส่งน้ำของการประปาที่ ที่ เลียบคลองมหาสวัสดิ์นะซึ่งเพิ่งเป็นงานใหม่ที่เข้ามาซึ่งเพิ่งจะเริ่มก่อสร้างแล้วก็จะรับรู้รายได้ตั้งแต่
อืม
quarter สาม quarter สี่นี้เป็นต้นไปครับ
อืมอืมอืมนะครับเอ๊ะพูดถึงตัวของงานที่จะรับรู้ในตรงนี้นะฮะมันมีส่วนหนึ่งที่เป็นงานใหม่ๆอะดูเหมือนที่เรามีโอกาสอย่างกรณีของเด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยเราได้ไปหนึ่งสัญญาไปไปหนึ่งงานในสัญญาแรกถูกปะครับ
อืม
ถูกต้องครับ
สัญญาที่สองแว่วๆมาว่าเรามีโอกาสสูงอันนี้อันนี้ชัดเจนยังไงฮะ
เด่นชัยเชียงรายเนี่ยเป็นเป้าหมายตั้งนานละเพราะว่า
เป็นครับ
ติดตามมาตั้งนานเพราะว่าเป็นงานที่โดยตรงกับเราเป็นงานอุโมงค์
อือฮึ ครับ อือฮึ
ที่ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่และก็มีความยาวมีมูลค่าพอสมควรซึ่ง
ครับ อืม
เรามีประสบการณ์ลักษณะเดียวกันนะที่มาบกระเบาจิระ
อือฮึ อืม
ซึ่งเราก่อสร้างเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วและจะส่งมอบภายในภายในสิ้นปีนี้นะฮะ
อืมอืมอืม
ซึ่งสัญญาที่หนึ่งเนี่ยเราเซ็นไปเนี่ย
ครับ
เราเซ็นสัญญาไปเมื่อวันที่ห้านะครับ
อือฮึครับ
กับกับ Joint Venture
อือฮึ
ของ ไอ ที ดี นวรัตน์นะครับ
ครับอือฮึ
ก็สัญญาที่สองเนี่ย เราก็คาดหวังว่าเราน่าจะมีโอกาสเพราะเรา เพราะว่าเราเสนอราคางานแล้วก็มีการเจรจากับกับเจ้าของโครงการที่ประมูลงานได้ไป
อือฮึ ครับ อ๋อผู้รับเหมาหลักคุยกันแล้ว
น่าจะขับผู้รับเหมาหลักน่าจะรับรู้ กันประมาณใน quarter สามนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าปลายปีจะต้องเริ่มงานก่อสร้างแล้วครับ
อ๋อเอาง่ายคือไตรมาสสามเนี่ยจะชัดแล้วว่าสัญญาสองอ่ะได้ไม่ได้แต่โอกาสสูงละ
ครับครับ
ประมาณนั้นนะครับนะฮะนะฮะ
ครับ
อ่ะทีนี้มองภาพต่อไปถึงอนาคตสักนิดหนึ่งคือมีอีกหนึ่งประเภทงานเออเช่นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำคือสปปลาวเนี่ยคือตอนนี้ก็ตามที่เราเห็นข่าวกันนะครับมีหลายโครงการที่ทางกฟผเองก็ตอบรับในการรับซื้อไฟแล้ว
ครับ ครับ
เออทีนี้ด้วยทุนไทยที่ไปลงทุนที่นั่นกับเราเป็นบริษัทไทยเนี่ยโอกาสโอกาสฮะในการจะเข้าไปรับงานส่วนเหล่านั้นมีมากน้อยขนาดไหน
เราก็คาดหวังนะครับ คาดหวังคือยังไงก็คืองานก็คือเราเคยทำงานร่วมกับ แหล่งเจ้าของที่ไปลงทุนนะครับบริษัทที่ไปลงทุนในลาว
ครับ อืม
ในงานลักษณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ และปัจจุบันเราก็เสนอราคา
ครับ
งานเพื่อเข้าไปรับงานในลักษณะเดิมนะนะครับ
อือฮึ
ซึ่งซึ่งในโครงการเก่าที่ที่ชัยบุรีก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะครับ
อืม ครับ
อืม
งานก่อสร้างลักษณะเดียวกัน
อืม
ซึ่งงานนี้ที่พูดเนี่ยก็คืองาน ที่จะเกิดขึ้นภายในปีหน้านะฮะ
อืม
อืม
ช่วงช่วงนี้เราก็เสนอราคางานแล้วก็เจรจาต่อรอง
อืม
ถ้าจะรู้ผลก็ quarter สี่นี่แน่นอนต้องต้องรู้ผลครับครับ
อืม
อืม
อ๋อโอเคอ่าโปรไฟล์เราที่เคยทำคือโครงการไซยบุรี
ครับ
โครงการที่กำลังพูดถึงเนี่ยมันคาบเกี่ยวเชื่อมโยงกันอยู่ใกล้ๆกันคือหลวงพระบางพาวเวอร์
อ่า เป็นผู้ผู้ลงทุนเจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกัน
อาจารย์ครับ
ครับครับครับ
โอเคที่ถามนิดนึงอย่าง อาร์ ที เวลางานเขื่อนเนี่ยซึ่งมันใหญ่มากอะนะครับของเรานี่ไปมีบทบาทตรงไหนส่วนไหนอย่างไร
ครับ อ่าที่เรารับทำก็คืองาน คอนกรีตโครงสร้าง
อืม
ของตัวเขื่อนแล้วก็โรงไฟฟ้าครับ
อืมก็คือเอ่อขอขออภัยนะฮะคือผนังเขื่อนสูงๆที่เราเห็นกันเนี่ย
อืม
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะตรงนี้คืองานของอาร์
ฮะฮะ
ที
ใช่ครับ
อ๋อสูงเหมือนตึกสิบชั้นเลยนะผมเคยไปดูที่ไซ
อืม
ใช่ใช่
ยบุรี
เราที่ชัยบุรีเนี่ยมันมันก็จะไม่ไม่ได้มีเราเจ้าเดียวนะเขาก็จะแบ่งเป็นเป็นโซน
อืม
ว่าใครจะรับตัวไหนนะ
อ่าเพราะมันพาดทั้งลำน้ำโขงเลย
มันใหญ่ฮะครับตอนนั้นเรา
อืม
รับประมาณหนึ่งล้านคิวแล้วเทคอนกรีตประมาณหนึ่งล้านคิวอ่ะ
โอ้โห
อ่าฮะ
อืมโอ้โหโอ้
มันครอบคลุมกี่ unit ของหน่วยผลิตไฟฮะตรงนั้น
ตอนนั้น งานหลักที่เขาให้เราทำก็คือ navigation lock ที่เป็นทางเดินเรือ
อ๋
อ
ทั้งหมืด
ม
อ
นะฮะพอ navigation lock เสร็จก็ไปทำตัวโรงไฟฟ้า
อืม
เรารับอยู่สาม unit นะฮะสาม unit จาก
สาม unit
อืม
เจ็ด unit ตอนนั้นครับ
อ่าโอเคผมจำได้ที่เขาจะเรียงกันนะฮะมี turbine ที่หนึ่ง turbine ที่สองตามร่องน้ำอะนะฮะของเรานี่ได้ประมาณสักสาม
นะฮะ เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องครับครับครับ ใช่ครับ
unit โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะ
ครับ ฮะ
อืมอืมอืม
ที่หลวงพระบางมูลค่างานมันจะเยอะกว่าไซยบุรีไหม
อ่า concept อาจจะเปลี่ยนกันไปนิดหนึ่งเนื่องจากที่ชัยบุรีเรารวมรวม material
อืม
นะฮะ
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้ material มันอาจจะมี
ราคาสูง
มีมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะไวอ่ะก็เพื่อ
อืม
อืม
ให้การควบคุมต้นทุนมัน มันมันไม่ไม่แกว่งไปมากเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นเสนอให้เป็น
อืม
รับเหมาค่าแรงและการบริหารจัดการ
อืม
นะฮะก็ต้นราคางานก็อาจจะหักเรื่อง material ออกไป แต่ก็จะลดความเสี่ยงของบริษัทเรา
อืม
ในการรับความเสี่ยงเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องน้ำมันเรื่องเหล็กเรื่องคอนกรีตอะไรนะ main contractor ก็จะรับไป ตอนนี้ concept ในการเสนอราคาเป็นอย่างนี้ครับ
อืมอืมอืม
โอเค
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพักทางพี่สุรศักดิ์ไว้นิดหนึ่งไปที่คุณ <laughs> ฐิติพัฒน์ฮะ เอ่อการขายหุ้นกู้ของ Right Channeling เข้าใจว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นวันแรก
ถูกครับ
เอ่อทั้งสิ้นสองชุดด้วยกัน
ใช่ครับ
ระดมทุนประมาณสักเท่าไหร่ครับรอบนี้
รวมกันทั้งสองชุดนะครับมูลค่าเสนอขายไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาท
อ๋อรวมกันนะทั้งสองชุด
ครับรวมกันสองชุดรวมกันครับผม
ครับ
โอเคสองชุดนี้แบ่งเป็นตามที่ผมมีข้อมูลอยู่นะฮะคือตัวสามปีหกเดือน ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
จ่ายทุกๆหนึ่งไตรมาส
ใช่ครับ
กับรุ่นที่สองนะฮะก็คือห้าปี
ครับ
ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ใช่ครับ
เอาในมุมของอันนี้เป็นผู้จัดจำหน่ายถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
จุดเด่นของหุ้นกู้ อาร์ ที เนี่ยอยู่ตรงไหนเอาเวลาพี่จะไปขายของไปขายหุ้นกู้นี่พี่บอกลูกค้าว่ายังไง
อ่ะตัวจุดเด่นของหุ้นกู้ อาร์ ที นะครับหนึ่งคือเรื่องของตัวตัว issuer นะครับ
ครับ
อือฮึ
อาร์ ที เนี่ยถึงแม้จะออกหุ้นกู้เป็นครั้งแรกนะครับแต่เป็นบริษัทที่เรียกว่าเตรียมทำ credit rating แล้วนะครับ credit rating ตอนนี้ก็คือ
อืม
Triple B ลบนะครับก็ถือว่าเป็น
ครับ
investment grade นะครับ
ครับ
อนาคตเนี่ยถ้าเกิดกระแสตอบรับดีเนี่ยก็มีโอกาสที่เราอาจจะเสนอขายในรูปของ พี โอ ต่อไปได้นะครับซึ่งอาจจะไปถือผู้ลงทุนรายย่อย
อืม
ครับอย่างที่คุณซันเปิดตอนแรกนะครับครับ
โอเค
อืม
แล้วก็
ก็คือครั้งนี้เนี่ยขายให้กับ High Net Worth นะฮะก็คือผู้ลงทุนรายใหญ่กับสถาบันก่อน
ใช่แต่ครั้งนี้ High Net Worth ใช่ ใช่ครับแล้วก็ตัวนอกจากว่าจะมี Credit Rating แล้วเนี่ย ตัวบริษัทเองนะครับด้วยความที่มีความชำนาญในแง่ของธุรกิจ
อืม
ในแง่ของเรื่องของ ธรณีเทคนิคนะครับสร้างเขื่อนสร้างอุโมงค์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรามองว่า ธุรกิจของ อาร์ ที เนี่ยโอกาสในการสร้างกระแสเงินสดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ารับงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเมกะโปรเจกต์หรืองานจากภาครัฐ
อืม
อืม
นะครับก็ก็ถือว่า ด้วยบริษัทมีประสบการณ์ มีมีความสามารถนะครับในการในการ deliver งานนะครับโอกาสในการ generate cash flow ก็จะได้กลับมาค่อนข้างค่อนข้างเสถียรนะครับแล้วก็บวกกับที่คุณศักดิ์ว่าก็คือว่า
ครับ
backlog ตอนนี้ก็คือบริษัทก็ได้เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับมันก็สอดคล้องกับช่วงที่
อืม ครับ
สถานการณ์ว่าภาครัฐก็เริ่มเรียกว่าเปิดโครงการเมกะโปรเจกต์เยอะขึ้นนะครับเราก็เลยคิดว่าตัวนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ลงทุนนะครับในแง่ของอัตราดอกเบี้ยเทียบกับความเสี่ยงที่เราประเมินเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ผมว่าเหมาะสมนะครับ
อืม อืม
ตามดอกเบี้ยที่เราที่เรากำหนด ครับ
สำหรับ Triple B ลบนะ
สำหรับ Triple B ลบครับ
โอ้โหแต่นี้ก็จ่ายเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะ ผมถามต่อได้ไหมนิดหนึ่ง
เออ
ครับ
แวบกลับมาที่พี่เอ่อขายหุ้นกู้ครั้งนี้วัตถุประสงค์คือยังไงเอาไป รีไฟแนนซ์ เงินกู้สถาบันหรือเปล่า
ไม่ฮะเราเรา หวังว่าพอเราออกหุ้นกู้เนี่ยก็จะมีเงินเข้ามานะครับ
อืม
ก็มีเงินเข้ามาเราก็จะขยายโอกาสในการพัฒนา บริษัทให้มีความมีศักยภาพว่างั้นเถอะ
ครับ
ทั้งในเรื่องของการส่งมอบงานที่เรารับมาอยู่ปัจจุบัน backlog ที่มีอยู่ เจ็ดพัน กว่าล้าน
อืม
แล้วก็ขยายโอกาสในการและก็เตรียมความพร้อมที่เราจะไปรับงานเพิ่ม ซึ่งเราวางเป้าหมายไว้ว่าสิ้นปีนี้ เป้าหมายของเราว่า backlog เราต้องมาถึง แปดพันห้าร้อย ล้านนะครับ
อื
ซึ่งก็มีโอกาส
ม
ถ้าเรามอง งานที่เราเสนอราคางานไปและโอกาสที่เราจะได้รับ เพราะว่ามันเป็นงานที่อยู่ในอยู่ในลายที่เรามีความชำนาญและมีความพร้อมมากที่สุดครับ
ครับ อ่าโอเคโอเคเอาเอาเป็นว่าการออกหุ้นกู้ครั้งเนี้ยไม่ใช่เพื่อออกไปรีไฟแนนซ์
ครับ
ตัวของเงินกู้สถาบันการเงินแต่ออกมาเป็นสารตั้งต้นไว้ให้เราได้ไป
ครับ
ไปต้องเรียกว่าอะไรดีฮะไปพิชิตเอา backlog ที่เราวางแผนเอาไว้ให้ได้สำเร็จ
ครับ ครับ
โอเคโอเคเป็น equity ในเบื้องต้นนะฮะสำหรับการลงทุน
อืม
อาเชิญซักฮะทาง
ครับ ครับ
คุณทิติพัฒน์ต่อ
อ่ามันมีเรื่องของอ่าผลตอบแทนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆที่บอกไว้ฮะในแง่ของการจ่ายในเรื่องดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนตรงเนี้ยเอ่อรายละเอียดเป็นไงฮะ
ครับ อ่าจ่ายทุกไตรมาสครับ
จ่ายทุกไตรมาส
จ่ายเป็นรายไตรมาสครับผม
อืมจ่ายรายไตรมาสเลย
ใช่ครับ
ครับอือฮึเอ๊ะตรงนี้ถ้าดูแล้วพันพันล้านบาทตรงนี้เนี่ยเอ่อในเชิงของศักยภาพ สำหรับตัวของ RT เองเนี่ยในแง่ของการรับงานเนี่ยมันจะเพิ่มมากน้อยขนาดไหนฮะเท่าที่เรามุมมองในฐานะของผู้จัดจำหน่ายเนี่ย
ผมว่าก็ก็สามารถรองรับในแง่ของการรับงานการขยายของ
อือฮึ
backlog ไปได้ก็อาจจะรับงานได้อีกสักระยะหนึ่งเลยพอสมควรเลยฮะใช่
อืม อืม อ๋อนะครับครับอันนี้ก็จะมีจำหน่ายไปถึงวันเปิดจองถึงวัน
ครับ เปิดจองจองซื้อตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันที่แปดแล้วก็สิ้นสุดการจองซื้อวันที่สิบก็คือวันพรุ่งนี้ครับแล้วก็หุ้นกู้ออกวันที่สิบเอ็ด
อืมอืม อืม
ครับ
ครับ
อืมแหมขายมาแล้วหนึ่งวันมี feedback บ้างไหมฮะมีรายงานเข้ามาแล้วหรือยัง
อ่ะก็มีแล้วครับก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยครับ
ไม่ใช่นั่งออกรายการอยู่ตอนนี้ขายหมดไปแล้วเหรอฮะ
<laughs> เออ
ครับ
ครับ
อ่ะเอาผมถามทีนี้ผู้จัดจำหน่ายสักนิดหนึ่งก่อนคือ
น่าสน
เอ่อ ห้าจุดสองห้า กับ ห้าจุดเจ็ดห้า ผมตีกลมๆแล้วกันนะ
ครับ
เฉลี่ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์เอ่อพันล้านเนี่ยปีหนึ่งคือ
ครับ
ห้าสิบห้า ล้านบาทนะสมมติเอามาหารต่อหนึ่งไตรมาสเอากลมๆนะฮะสมมติ หกสิบ หารสี่ไตรมาสละ สิบห้า ล้านบาทที่ต้องจ่ายในส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยในมุมลูกค้าของเราศักยภาพเป็นไงครับในการจ่ายดอกเบี้ย
โอ้ผมว่าในแง่ของถ้าถ้าดูอย่างของ Margin ของบริษัทนะครับอ่า
อืม
Margin บริษัทเนี่ยอ่าถึงแม้ตอนก่อนหน้านี้ช่วงโควิดอาจจะลดลงมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการ
ครับ
delay งานก่อสร้างแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้โควิดมันเริ่มดีขึ้นนะครับสามารถก่อสร้างได้ต่อเนื่องถ้า
อืม
Margin กลับไปสักสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของมูลค่างานเนาะ Margin เนี่ย
อืม
สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ based on มูลค่างานเนี่ยแล้วก็ถ้ารับรู้ได้ได้ตามเป้าเนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องของการจ่ายดอกเบี้ยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะต้นทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าความสามารถเนี่ย cover ได้ได้พอสมควรเลยหลายเท่าครับ
High Net Worth ที่สนใจหุ้นกู้ของ RT นี่จะติดต่ออย่างไรฮะ
ก็ติดต่อที่บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที จำกัดมหาชนนะครับ ถ้าสนใจก็คือโทรเข้าเบอร์นะครับ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์พันธมิตรนะครับ อีก แปด รายนะครับ
อืม
อืม
ที่มีชื่ออยู่ตาม filing ครับผม
โอเค ก็คือจำหน่ายหลักที่ เค ที บี เอส ที แล้วก็จะมี Co-Underwriter
ด้วยใช่ครับอีกแปด
อีกแปดเจ้า
เจ้าใช่ครับ
นะ โอเค จำหน่ายถึงวัน
วันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้ใช่
วันพรุ่งนี้แล้ววันสุดท้าย
อือฮึ
เอาแล้วนะครับ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ รุ่น สาม ปี หก เดือน จ่ายทุก quarter
อืม
กับ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ รุ่น ห้า ปี จ่ายทุก quarter เช่นกันเอ่อทิ้งท้ายหน่อยฮะ กลับมาที่ทางผู้บริหารครับ
ครับ
เอาภาพเอาช่วงปีหน้าก็ได้มั้งนะฮะ แล้วก็อ้างอิงสักหน่อยจะกับสถานการณ์หรือว่าปัจจัยกดดันที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ทั้งเอ่อเรื่องของการที่อาจจะเข้าไซต์งานไปทำงานได้อย่างเต็มที่เนี่ยไม่ได้นะฮะเอาทั้งเรื่องของเอ่อต้นทุนที่อาจจะมาจากราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นเอ่อภาวะเงินเฟ้อที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ฮะฮะ ครับ ครับ
เอ่อเรื่องของพี่รัสเซียกับน้องยูเครนก็ยังไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมีจีนสหรัฐอีก
ครับ
แบบนี้คือโอกาสและความเสี่ยงของเราภาพปีหน้าเป็นยังไง
ถ้าเทียบกับไอ้สองปีที่ผ่านมานะฮะถ้าสองปีที่ผ่านมาเรามีปัญหาหลักๆก็คืองานก่อสร้างหลักๆก็คือหนึ่งทำงานได้ไม่ต่อเนื่อง
อืม ครับ
เพราะมีการติดโควิดปิด
อือฮึ
อืม
แคมป์
อือฮึ
นะฮะต้องดูแลคนงานทั้งที่ติดแล้วก็อยู่ในวงตามมาตรการของภาครัฐซึ่งสถานการณ์นี้น่าจะหมดไปละ
อืม
นะครับ ตอนนี้ทุกหน่วยงานเนี่ยสามารถจะทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ปัญหาที่สองที่พบในสองปีที่ผ่านมาก็คือแรงงานขาดแคลน
อืม
ขาดแคลนก็คือแรงงานในประเทศไม่พอ
อืม
แล้วก็แรงงานต่างประเทศเอาเข้ามาแทนไม่ได้
ครับ
ปัญหานี้หมดไปโดยภาครัฐเนี่ย ให้ บริษัท ก่อสร้างหรือว่าธุรกิจในไทยเนี่ยถ้าต้องการใช้แรงงานต่างประเทศเนี่ยไปเซ็นร่วมกับภาครัฐ เอ็ม โอ ยู เข้ามา
อืม
ซึ่งก็เข้ามาแล้วนะครับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยแรงงานล็อตแรกเข้ามานะฮะ
อืม จากประเทศเพื่อนบ้านนี่นะฮะ
จากประเทศเพื่อนบ้านทั้งรอบทั้งสามประเทศเนี่ยนะฮะแต่แล้วแล้วแต่ว่าเราจะคัดเลือกจากโซนไหนมา
อืม
ก็จะทำให้ปัญหาสองเรื่องนี้คลี่คลายต่อเนื่องไปผมว่านะฮะซึ่งจะทำให้เราสามารถก่อสร้างได้ต่อเนื่องมีแรงงานเพียงพอมีเครื่องจักรเพียงพอก็จะมีปัจจัยเสี่ยงก็เรื่องเรื่องน้ำมัน
อืม
อืม
นะฮะซึ่งถ้าเป็นงานใหม่ๆเนี่ยเราน้ำมันแล้วก็วัสดุเนี่ยถ้าเป็นโครงการใหม่ที่เรารับมาในปีปลายปีนี้แล้วก็ที่เสนอราคางานไปก็คิดต้นทุนภายใน based on สถานการณ์ราคาเครื่องจักรเอ่อราคาวัสดุ
ครับ
ที่เป็นที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถ สร้างงานให้เป็นไปตามแผนไหมแต่ซึ่งถ้าเรามีความพร้อมในเรื่องเครื่องจักรมีความพร้อมเรื่องคนมีความพร้อมในเรื่องต้นทุนผมคิดว่าจากประสบการณ์ของเราเนี่ยเราน่าจะสามารถจัดการ
อืม
control เรื่องเหล่านี้ได้นะครับ
อืม
ครับ
อืมนะครับ
อ่ะก็ไหนๆพูดถึงเรื่องนี้ทิ้งท้ายอีกอีกนิดเดียวจริงๆแล้วนะฮะ
ครับ
คือตอนนี้มันก็มีกระแสเรื่องของ เอ่อต้องบอกว่าวิธีการในการรับมือกับเงินเฟ้อของภาครัฐหนึ่งในนั้นเนี่ยคือการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่
ครับ
อืม
ำของเราเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างตรงนี้จะเข้าข่ายว่าจะต้องไปแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นไหมและงานเก่าที่เราเคยโค้ดลูกค้าไปเนี่ยมันเบสอยู่บนนะฮะค่าจ้างเดิมในอดีตแต่ถ้ามันต้องมีการปรับขึ้นค่าจ้างระหว่างนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างไรหรือเปล่า
อ่าถ้าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจริงๆก็ ก็คงมีส่วนแต่ค่าแรงของเราพนักงานของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยเราก็เราก็ มีการปรับอยู่แล้วนะฮะทุกปีอะนะฮะเพราะว่า
อ๋อคือสูงกว่าขั้นต่ำอยู่แล้ว
ใช่มันสูงกว่าขั้นต่ำอยู่แล้วซึ่งซึ่งเราทำงานเพราะงานของเราเป็นลักษณะไอ้เฉพาะทางที่จะต้องใช้
อืม อืมใช้ skill ใช้ทักษะ
ใช้ skill ใช้ทักษะนะฮะซึ่ง
อืม
อืม
ก็ถ้าจะมีผลกระทบก็น่าจะไม่มากเท่าไหร่ถ้าสมมติว่ารัฐประกาศขึ้นจริงๆอะนะฮะ
ครับ
อืมอืม
เพราะว่า เพราะว่าแต่ตอนนี้ยังไม่มีประกาศนะฮะ
ยังไม่มี
อืมอืม
อ่าที่ที่ประกาศล็อตที่ผ่านมานั้นไม่ไม่ไม่กระทบกับเรา
อืม
เพราะมันเป็นงานเฉพาะด้านที่เขาประกาศเฉพาะอาชีพ
อืม อืม อ่า
ครับ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งยังยังไม่ได้ผลกระทบครับ
นะก็ไม่แน่ใจว่าการแนวคิดนี้มันจะเพื่อมาต่อสู้กับเงินเฟ้อ หรือจะมาหาเสียงแต่เอาเป็นว่าของเราเนี่ยสูงกว่าขั้นต่ำอยู่แล้วฉะนั้นไม่น่าจะได้รับผลกระทบ
ฮ่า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  ครับครับ ครับครับ
อืมอืมนะครับ
เอาละครับนี่คือกรณีของ อาร์ ที นะครับวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายวันนี้ยังติดต่อได้นะ เค ที บี เอส ที แล้วก็อีกแปดเจ้าที่ร่วมกันจัดจำหน่ายขอชื่อคร่าวๆได้ไหมคุณทิติพัฒน์ฮะ
อ่า
ได้ครับ
ที่ร่วมกันจัดจำหน่ายนี่มีใครบ้าง
ก็มีบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับบริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะ
อืม
อืม
ครับบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะครับบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี
อืม
นะครับประมาณ
ประมาณนี้นะฮะก็ท่านที่สนใจติดต่อได้เลยนะครับ
ครับ
อ่ะกราบขอบพระคุณนะฮะคุณสุรศักดิ์สีเขียวนะฮะ เอ็มดีของ
ครับ
อาร์ที
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
แล้วก็คุณทิติพัฒน์นะ
ครับ
ครับ
ฮะทวีสิน
ขอบคุณครับ ครับ
ครับ
จากทาง เค ที บี เอสที ในฐานะผู้จัดจำหน่ายนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนครับ